กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกทุกๆคน พี่น้อง FC หมอลำเพชรลำเพลินเสียงสะออนทุกท่านค่ะพี่น้อง มื้อนี้เช้าวันที่ 3 กันยายน 2567 ค่ะพี่น้อง ยายตุ้มมาเฮ็ดคลิปอีกนะคะ ลูกหลานไปโรงเรียนแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำคลิปค่ะ อยากทำคลิปตั้งแต่เช้าๆ พู้นแหละพี่น้อง เมื่อคืนนี้ลุกเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยไปเห็นไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านสายจวดพี่น้องเอ้ย ก็เลยขึ้นหัวข้อว่า เป็นหยังอีก หมอลำเพชรลำเพลินบ่หวิดบ่ส่วงจักเทือแท้พี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนฟ้าลมพายุเนาะ พัดกระหน่ำนะคะพี่น้อง บ้านแพง สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน เกิดอะไรขึ้นพี่น้องเอ้ย มีแต่แนว มีแต่แนว มีแต่แม่นหยังคือมาลงแต่เพชรลำเพลินแท้น้อ คือบ่หวิดบ่ว่างจักเทื่อน้อพี่น้อง ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง มันเกิดหยังขึ้น
น้องเบิ่งนั่งร้านนี่ชั้นแรก ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 4 5 6 สวัสดีพี่น้องรอบดึกสุขุสุคนครับ เอา เหตุการณ์ที่ไม่อยากจะเจอก็เจออีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งนี้ก็ถือว่าหนักพอสมควร อันนี้หลายกว่าเก่าเลย ขอบคุณครับ ดีนะไม่ใช่ตอนที่เราซ้อม พี่น้องมาบาดเดียวมาห้องนี้ ถ้าหากหม่องโล่งๆ นี่ ขอบคุณทุกท่านนะครับ กำลังใจนะครับ เอาพี่น้องครับ ถือว่าถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวมื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ
เห็นน้ำตาผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็เว้าบ่ออกค่ะพี่น้อง ยายตุ้มน่ะตื่นมาเข้าห้องน้ำพอดีเมื่อคืนนี่ ก็เลย โอ้ บัดสิเข้ามานอนละนอนบ่หลับ บัดนี้ตื่นแล้วผู้เฒ่าเนาะ โลดเปิดยูทูบเบิ่งมันละเด้งขึ้นมา มันเป็นภาพที่ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกำลังไลฟ์สดค่ะ ไปเบิ่งเวทีเนาะพี่น้อง พังลงมาพายุเข้าเมื่อคืนนี่ ลาวก็จนไห้เนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ จักอีหยังเนาะพี่น้อง คือแม่นหยังมาลงแต่เพชรลำเพลินเนาะ เปิดวงปิดวงก็เจอฝน มื้อแรกก็เจอฝน มื้อสองก็เจอฝน เปิดก็เจอ ปิดก็เจอ มันเป็นอะไรเนาะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้แม่พรเพชรดี ให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวด สู้ๆ เท่านั้นแหละค่ะ FC ก็บ่หนีบ่ปะไปไสดอกค่ะ ซอยกันคือเก่า เป็นกำลังใจให้นะคะ ผู้ใหญ่บ้าน โอ้ งวดนี้ก็หนัก เวทีเพิ่งเสร็จใหม่ๆ เนาะ ก็เมื่อเช้าดูจากช่องพีวิทย์ ปู่เชษฐ์เพิ่นก็บอกว่า เวทีที่ตั้งไว้นั้น เอาไว้ให้คอนวอยดู เอาไว้ให้พนักงานที่จะต่อเวทีเวลาไปร้องไปรำนะคะ ว่าชิ้นไหนเป็นต่อชิ้นไหน ชิ้นไหนวางตรงไหนอะไรแบบนี้เนาะ เพิ่นก็เลยวางไว้ให้คอนวอยนะ เพิ่นเบิ่งนะคะ พี่น้อง เวลาอันไปแสดงนะ เพิ่นสิได้ตั้งเวทีถืกนะคะ พี่น้อง เพิ่นก็เลยตั้งไว้หม่องหั้นเนาะ ปู่เชษฐ์เพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะพี่น้อง เอ้า จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้ สู้ๆ สู้เท่านั้น ตั้งสตินะคะ ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ เป็นกำลังใจให้เท่านั้นแหละค่ะพี่น้อง จักสิเว้าแนวใด ยายตุ้มก็ได้เนาะ ก็หวังว่า FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC หมอลำเสียงสะออน ทุกๆ คนก็คงจะเห็นอกเห็นใจแล้วก็บ่ปะบ่ถิ่มคือเก่า เป็นกำลังใจให้นะคะ แม่พรเพชรดี ผู้ใหญ่บ้านสายจวด สู้ค่ะ สู้สู้ สู้ไปด้วยกันเนาะ สู้มาตั้ง 3 ปีแล้ว หนักกว่านี้ก็เคยสู้มาแล้วนะคะ สู้ต่อไปค่ะ ยิ้มไว้ ยิ้มไว้นะคะ เอาคลิปนี้มาเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดกับแม่พรเพชรดีกับหมอลำเพชรลำเพลินเสียงสะออนเด้อค่ะ สู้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 